จัดการตัวเท่าแก่ว่า อีกแค่ แป๊บหนึ่ง
อะไรนะ อย่าเอาเงิน นะ
ก่อนคุณยายทำอะไรครับ
อ๋อเมื่อก่อน ก็อาชีพก็เดิมก็ขายกับข้าวขายกับข้าวอยู่หน้าวัดท่า
ครับ
พอเกิดโควิดก็เลยมาขายก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าขายก๋วยเตี๋ยวก็เข็นตามบ้านและถ้วยบ้านใครบ้านมัน ก็เลย ได้ทำก๋วยเตี๋ยวมาเรื่อยๆทีนี้
ขายดีไหมวันหนึ่ง
ก็พอได้จ้ะ
วันหนึ่งขายได้ประมาณกี่บาทครับ
ก็ รวมทั้งทุนทั้งกำไรก็ พัน
1,000 กว่าบาท
จ้ะ1,000 กว่าบาทได้แล้วก็เหลือ400-500เท่านั้นแหละบาทก็
อ๋อ
เซเว่นอย่างนี้นะ มีแต่ มันใช้เตาถ่านมันก็ร้อนไม่ไอ้นี่ไงไม่เดือด
พระขาย
ของเตาถ่านจะอร่อย แล้วสิสวยสม
อ๋อแล้วออกคุณยายออกมาขายตั้งแต่กี่โมง
ออกจากบ้านก็เวลาออกจากบ้าน10 โมง
อืม
ก็ช่วง เที่ยงบ่ายโมงกว่าๆก็กลับบ้านหมด
อืม
จ้ะ
หมดเลยใช่ไหม
หมดเกลี้ยงเลยค่ะทุกวัน
ขายราคากี่บาทถ้วย
ก็20ค่ะธรรมดา 20พิเศษ30จ้ะ
20 โอ้ยธรรมดา20 บาท
จ้ะธรรมดา20 บาทพิเศษ 30 บาทจ้ะ
พิเศษ 30 บาท
จ้ะ
อ๋อ ก็ถือว่าได้เยอะแล้วใช้เตาถ่านด้วยใช่ไหมเนี่ย
ก็ ใช้เตาถ่าน
ทำไมต้องใช้เตาถ่าน
เพราะว่าเตาถ่านนี่มันจะทำให้น้ำซุปมันไม่ขุ่นมันจะใสตลอดมันจะ
อืม
อร่อยกว่ากัน อร่อยกว่าเตาแก๊ส
ส่วนใหญ่ส่วน
เพราะว่าสูตรก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรโบราณ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรโบราณใช่ไหม
นิ่มๆไปเรื่อยๆ
เตาถ่านเตาถ่าน
ในเมืองไม่มีหรอกขนาดนี้
นี่ไฟอ่อนแล้ว
อ๋อไฟอ่อนแล้วใช่ไหมครับ
ไฟอ่อนแล้วค่ะเพราะว่าของก็จะหมด
อืม
แต่เล็กๆ
ส่วนใหญ่จะใส่ถุงค่ะ เพราะว่าเขา
ขาประจำลูกค้าเยอะเนาะ
จ้ะขาประจำเยอะ
อะไร
เที่ยงค่ะบ่ายโมงค่ะ เต็มที่ก็บ่ายโมง อ้าว จ้ะขอบคุณค่ะ110 บาท
อืม
ค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่สูตร
แล้ว มีลูกค้า ประจำไหม
ลูกค้าก็ประจำก็มีขาจรก็ส่วนใหญ่จะขาจรเยอะ
อ๋อ
จากขาประจำก็
เยอะ
มี
ส่วนใหญ่แล้วขาประจำ
จ้ะ
ไปตาม
ไปตามหมู่บ้านนี่จ้ะ
หมู่บ้าน
เขาจะรอกินกันเลยนี่เขาก็รอกันแล้วล่ะป่านนี้
อ๋อ เราไม่มีที่นั่งให้รอใช่ไหมไปส
ไม่มีที่นั่งค่ะไป่
งถึงที่เลย
ถึงหน้าบ้านเขาเลยเราถึงหน้าบ้านเขาก็ถือถ้วยออกมารอ
อ๋อ อ๋อ
พอเราบอกก๋วยเตี๋ยวมาแล้วจ้าเขาก็ถือถ้วยออกมารอกันเลย
อ๋อ
จ้ะ
ไม่ต้องเดินไปซื้อเลยนะ
ไม่ต้องเดินไปซื้อเราถึงบ้านเขาเราหาเขา
เราเดินไปหาเอง อ๋อ
เราเข้าหาเขาเขาก็ไอ้นี่เรา
อืม
ก็ ขอบคุณที่เขาอุดหนุนเรา
อืมช่วงที่โควิดใช่ไหมครับยาย
จากช่วงโควิดนี่ได้มาขายก๋วยเตี๋ยวค่ะเมื่อก่อนขายกับข้าว
อืม แล้วก็
พอตอนช่วงโควิดเขาไม่ให้ขายกับข้าวหน้าวัดไง
อืม
ก็เลยหยุดก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่าก็เลยเอารถไปตกแต่งทำรถก๋วยเตี๋ยว
คุณยายเนี่ยได้แนวคิดแบบนี้มาจากไหนไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะ
<laughs> ก็ คิดไม่รู้เราจะทำอะไรเราถึงจะอยู่ได้น่ะเราก็เลยต้องมาทำก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
อ๋อ อืมก็ถือว่าได้รับผลตอบ
จ้ะ จ้ะก็ถือได้ ตอบรับ
ที่ดี
ดี จ้ะขอบคุณค่ะ